หวัดเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานครับก็มีมาตรการเช่นเดียวกันนะครับในการดูแลความปลอดภัย ป้องกันอุบัติเหตุ และลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลสงกรานต์นี่แหละครับซึ่งนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์นะครับปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลสงกรานต์ประจำปีนี้ที่วัดพระมหาขออภัยครับวัดมหาธาตุพระอารามหลวงนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ในการให้ความสำคัญในแก้ไขปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุอย่างจริงจังและต่อเนื่องตลอดทั้งปี แต่ตอนนี้เราต้องเน้นหนักครับในช่วงเทศกาลและวันหยุดยาว ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีการเน้นย้ำครับบริบทของเพชรบูรณ์จะเป็นเรื่องของตำบลหมู่บ้าน ออกรณรงค์การใช้รถใช้ถนน โดยเน้นไม่ให้มีการดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รณรงค์ให้ชุมชนในพื้นที่ดูแลซึ่งกันและกันในการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ห้ามปรามป้องกันไม่ให้ประชาชนที่เมาสุราออกมาขับขี่รถจักรยานยนต์ เห็นไหมครับว่าโฟกัสภูมิศาสตร์ต่างกันละ
ใช่ค่ะ
ที่เพชรบูรณ์เองจะมีซอกซอยเยอะซึ่งอุบัติเหตุในส่วนมากหลังจากที่เกิดเรื่องของวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยเส้นหลักจะน้อยลงละ
อืม เกิดทางลองซะบ่อย
ทางรองเสียมากนะครับแล้วหนักถึงเสียชีวิตก็มีนะฮะดังนั้นจึงมอบหมายดูแลบริเวณจุดเสี่ยงและจุดกลับรถทางแยกทางข้ามทางโค้งทางลาดชันบริเวณพื้นที่การก่อสร้างอันนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ
ใช่นะคะและไม่หลงลืมเรื่องไฟส่องสว่างป้ายเตือนนะคะจุดไหนมีการซ่อมสร้างก็ติดป้ายประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้รถถนนได้ทราบกันนะคะและก็มีการจ้างตั้งจุดตรวจนะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์โดยใช้กลไก4ด่านประสานใจด่านตำรวจด่านท้องถิ่นด่านชุมชนและด่านครอบครัวนะคะเพื่อป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงในการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยเฉพาะเรื่องของการสวมหมวกกันน็อกนิรภัยห้ามลืมดื่มแล้วต้องไม่ขับขับรถเนี่ยต้องไม่เกินตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อลดอุบัติเหตุนอกจากนี้ค่ะยังได้ให้จุดตรวจหลักนะคะทุกจุดเลยจัดให้มีการบริการประชาชนแบบเต็มรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มผ้าเย็นของรับประทานและมีบริการนวดแผนไทยค่ะใครใช้เส้นทางเพชรบูรณ์แวะนวดกันได้นะคะและอีกหนึ่งอย่างที่ฉันประทับใจนั่นคือการบริการตรวจเช็คสภาพรถ
ครับ
ฟรีด้วย
Fix it Fix it.
และอีกหนึ่งอย่างที่ใส่ใจมากๆบริการชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ฟรีอีกด้วย